ดีค่ะ พบกับปอยลี่เช่นเคยค่ะ ที่เห็นปอยนั่งอยู่ใต้ต้นไม้นี้นะคะ ก็คือเป็นต้นไม้สีเขียวธรรมชาติรถรักโลกนั่นเองนะคะ มาในคอนเซ็ปต์นี้เลยนะคะ แน่นอนค่ะ ฉลองครบรอบ 60 ปีของเรานะคะ จองรถวันนี้นะคะโตโยต้ารุ่นไหนก็ได้นะคะ ที่เป็นรุ่นฉลองครบรอบ 60 ปีจำนวน 6,000 คันค่ะ เราจะมีบริการแก้วน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินนะคะ เป็นแก้วน้ำกระบอกเก็บความเย็นหรือความร้อนได้เลยนะคะ นี่เลยค่ะจะมีโลโก้ฉลองครบรอบ 60 ปีค่ะ สวยงามมากเลยมาพร้อมกับแก้วน้ำสีส้มนะคะ แล้วก็จะมีแก้วน้ำสีเขียวค่ะ แล้วก็สีชมพู โหสวยงามมากเลยเป็น limited มากเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้แก้วน้ำนะ ต้องจองรถครบรอบ 60 ปีค่ะ สำหรับใครนะคะที่จองรถวันนี้นะคะ รับฟรีนะคะ Apple AirTag นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ย 0.10% นะคะ พร้อมกับลุ้นรับนะคะรถสปอร์ต GR86 ค่ะ มาพร้อมกับประกันภัยส่วนลดปี 2 นะคะ ส่วนลดประกันภัย PHYD นะคะ ลดไป 10% เลยพร้อม Toyota T-Care บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงค่ะ ด้านข้างของปอยนะคะ ก็จะเป็น Toyota Yaris นะคะ ครบรอบ 60 ปีนะคะ ของ Toyota รถรักโลกเหมือนกันนะคะ ค่ะเขาจะมี Eco Sticker นะคะ ให้ความประหยัดสะอาดปลอดภัยปลอดมลพิษนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเช่นกันเลย แล้วก็จะมีอีกรุ่นอื่นๆนะคะจำนวนนะคะ 6,000 คันมีจำนวนจำกัดนะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ปอยฝากเพจไว้ด้านล่างแล้วค่ะโตโยต้าเจริญไทยค่ะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์หรือสนใจจองรถโตโยต้าฉลองครบรอบ 60 ปีรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อในเพจได้เลย หรือโชว์รูมวันนี้ได้เลยอยู่ที่ศรีนครินทร์ 50 ค่ะ วันนี้ปอยก็ขอลาไปก่อนค่ะ ด้วยภาพสวยๆ สวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โห ดูหรูหรานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว
Confess, oh. I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't go away and me. Because you're acting like a volcano, tending to be my savior. Nothing you do can save us, save us. Because you're acting like a volcano and make me.